นะครับ เรามาต่อกัน ในส่วนที่เหลือ ฮัลโหลครับ ยังอยู่กันหรือเปล่าครับ นะครับ เอาละครับ สิ่งที่เหลือตรงนี้ต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นส่วนที่ต่อขยายจากไอตัว เอ็ม อาร์ พี นะครับ ไอที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้ถูกไหมครับเป็นการวางแผนความต้องการวัสดุนะครับ หรือบางทีเขาก็เรียกสั้นๆว่า เอ็ม อาร์ พี หนึ่ง เอ็ม อาร์ พี หนึ่ง ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดก็คือ เอ็ม อาร์ พี สอง นะครับ หรือเป็น closed loop เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้นะครับ เอ็ม อาร์ พี สอง นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ manufacturing นะครับ resource planning นะครับ นะครับ เอ็ม อาร์ พี สอง ตรงนี้นะครับ มันก็ขยายจากการวางแผนความต้องการวัสดุตรงนี้นะครับ มันไปครอบคลุมถึงอะไรครับ นี่ การวางแผนความต้องการ กำลังการผลิตด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู ภาพอันนี้ <coughs> นี่ครับ นะครับ นี่คือ เอ็ม อาร์ พี สอง นะครับ นะครับ นะครับไอ้ส่วนบนไม่เกี่ยวลองตรงนี้นะครับนี่ส่วนตรงนี้นะครับ ครับ ไอ เอ็ม อาร์ พี เอ็ม อาร์ พี สอง นะครับ เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับนี่นี่ส่วนนี้ นะครับ เรียกว่าผมเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับ ซี อาร์ พี ตรงนี้ Capacity Requirement Planning ตรงนี้นะครับ นี่คือส่วนของ เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ นะครับ ที่เราเรียนสักครู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาเต็มๆ อ่านี่ ครับ นะครับ นะครับ อ่านะครับไอตัว เอ็ม อาร์ พี สอง ตรงนี้นะครับ หรือเป็นการวางแผนไอตัวเรียกอะไรขยาย เอ็ม อาร์ พี ออกไปถูกไหมครับ ดูสิครับว่าถ้าผมวางแผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้นะครับ กำลังความต้องการ ความต้องการกำลังการผลิตมีเพียงพอไหมนะครับ โดยตัว ซี อาร์ พี ตัวนี้นะครับผมก็คำนวณมาครับว่าแต่ละชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ต้องการกำลังการผลิตมากน้อยขนาดไหน แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับกำลังการผลิตที่มันมีอยู่ถูกไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วถูกไหมครับ นะครับ เปรียบเทียบแล้วตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าจากการที่วางแผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้นะครับกำลังการผลิตมันมีมีมีเพียงพอถูกไหมครับ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องปรับ ปรับแผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ถูกไหมครับ <coughs> แต่ถ้า วางแผนไปแล้วนะครับกำลังถ้าวางแผนอย่างอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันมีปัญหาเรื่องกำลังกำลังการผลิตมีไม่เพียงพอเอาละครับ เราก็จำเป็นต้องมีการปรับแผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปว่า เอ็ม อาร์ พี ทู ก็คืออะไรนะครับ เอ็ม อาร์ พี ทู ตัวนี้ก็เป็นการขยาย นะครับ <coughs> ครับ เป็นการขยายไอ้ตัว เอ็ม อาร์ พี ตัวนี้นะครับ โดยเพิ่มตัวการตรวจสอบ นะครับ กำลังการผลิตที่ต้องการดูสิครับว่ามันมีเพียงพอไหมที่จะทำให้ไอ้ตัวแผน เอ็ม อาร์ พี ตัวนี้นะครับมันสำเร็จผลนะครับ ถ้ามีไม่เพียงพอก็ต้องทำการปรับแผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ นะครับ แต่ถ้ามีเพียงพอ เอ็ม อาร์ พี ที่เราวางไว้ก็ไหมครับก็ใช้ได้ นะครับ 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 ไอ เอ็ม อาร์ พี สอง ตัวนี้นะครับที่อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไปครับ closed loop นะครับ <coughs> closed loop เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ ก็คือเป็นการวางแผน เอ็ม อาร์ พี นั่นเองนะครับ Material Plan ตัวไปครับ โดยการเปรียบเทียบกับอะไรครับนี่ กำลังการผลิตที่เรามีอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ จากตรงนี้นะครับ เราคำนวณหากำลังการผลิตที่ต้องการนะครับ requirement นะครับ requirement capacity ตรงนี้ แล้วมาเปรียบเทียบกับกำลังการผลิตที่เรามีอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ถ้ามีเพียงพอก็โอเค ถ้ามีไม่เพียงพอก็เป็นไงครับ เราก็ต้องมีการปรับปรุงตัวนี้มา revise แผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ต้องการให้คุณเห็นแนวคิดครับ แนวคิดที่ต่อยอดออกไป นะครับ จาก เอ็ม อาร์ พี หนึ่ง เป็น เอ็ม อาร์ พี สอง หรือไอ้ตัว closed loop เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมันจะไปต่อยอดออกไปอีกครับ นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือไอ้ตัว แผนกำลังการผลิตนั่นเองครับ ครับ ซึ่งแผนนี้จะคำนวณจากอะไรครับ คำนวณจาก เอ เอ็ม อาร์ พี นะครับ ครับ ไอ้ที่คุณบอกว่าไปครับ เริ่มทำการสั่งผลิตชิ้นส่วนรายการนี้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ตรงนั้นแหละครับ เราก็ไปแปลงครับว่าถ้าต้องการ ยี่สิบ ชิ้นส่วนถูกไหมครับ ต้องการชั่วโมงการทำงานกี่ชั่วโมงตรงนี้ ผมก็จะหากำลังการผลิตที่ต้องการได้ถูกไหมครับ อ่าแล้วก็จะเอากำลังผลิตต้องการนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ถูกไหมครับ กับกำลังการผลิตที่มีอยู่ นะครับในสไลด์แผ่นนี้ถูกไหมครับ นะครับ เส้นนี้คือกำลังการผลิตที่มีอยู่ ครับ นี่คือกำลังการผลิตที่ต้องการ นะครับถ้าอย่างนี้ไปครับ มีปัญหา ตอนนี้มีปัญหาถูกไหมครับ เพราะว่ากำลังการผลิตที่ต้องการนั้นเกินกว่ากำลังการผลิตที่มีอยู่นะครับในช่วงเวลาอื่นนะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ต้องไป revise นะครับไปทบทวนแผน เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ ครับช่วงช่วงนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับเนื่องจากมีกำลังการผลิตมีเพียงพอ ครับ เดี๋ยวก็จะต่อยอดอีกครับ จาก เอ็ม อาร์ พี หนึ่ง ไป เอ็ม อาร์ พี สอง หรือ Closed Loop เอ็ม อาร์ พี ถูกไหมครับก็จะต่อยอดไปถึงนะครับ นี่ Enterprise Resource Planning ตรงนี้นะครับหรือ อี อาร์ พี นั่นเองนะครับคุณอาจหลายๆคนอาจจะคุ้นๆตรงนี้ ถูกไหมครับอ่า นะครับตัว อี อาร์ พี ตรงนี้ถูกไหมครับก็อย่างที่ผมบอกครับ พัฒนาต่อเนื่องเดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ให้ดูนะครับนี่ จาก เอ็ม อาร์ พี ที่เราเรียนเมื่อสักครู่นะครับผมขออนุญาตตอนนี้เรียกว่าเป็น เอ็ม อาร์ พี หนึ่งแล้วนะครับ มันก็ต่อยอดมาเป็น เอ็ม อาร์ พี สอง นะครับ แล้วก็ต่อยอดมาเป็นตัวอะไรครับ อี อาร์ พี ตัวนี้ นะครับ ตัว เอ็ม อาร์ พี หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมก็วางแผนเกี่ยวกับกำหนดการความต้องการวัสดุถูกไหมครับอย่างที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะครับวัสดุรายการไหนต้องการเมื่อใดจำนวนเท่าใดนะครับอ่าผมก็ต่อยอดมาไปครับ มาถึงไอ้ตัว เอ็ม อาร์ พี สอง หรือ Closed Loop เอ็ม อาร์ พี ตรงนี้ถูกไหมครับ นะครับจากการวางแผนความต้องการวัสดุนี้ครับผมก็ไปเปรียบเทียบกับกำลังการผลิตที่มีอยู่ถูกไหมครับหรือไปครับผมทำแผนอีกแผนหนึ่งถูกไหมครับเป็นแผนที่จะตรวจสอบได้เองนะครับที่เราเรียกว่า ซี อาร์ พี นะครับ Capacity Requirement Plan ตรงนี้นะครับเพื่อจะตรวจสอบว่าไปครับว่าถ้าผมวางแผน เอ็ม อาร์ พี แบบนี้ต้องการกำลังการผลิตมากน้อยขนาดไหน นะครับก็ได้มาจาก เอ็ม อาร์ พี แล้วก็ไปแปลงไปสู่ตัว ซี อาร์ พี ตรงนี้จาก ซี อาร์ พี นั้นผมก็ไปเปรียบเทียบกับกำลังการผลิตที่มีอยู่ ถ้ามันมีไปไงครับกำลังการผลิตที่มีอยู่นั้นมีเพียงพอแผน เอ็ม อาร์ พี ที่ผมวางไว้ก็สำเร็จผลนะครับ แต่ถ้าไปครับกำลังการผลิตนั้น ที่มีอยู่นั้นมันมีน้อยกว่าใน ซี อาร์ พี ตรงนี้ก็แสดงว่าครับ แผน เอ็ม อาร์ พี ที่ผมวางไว้มันก็ไม่สำเร็จผลถูกไหมครับเพราะไม่มีกำลังการผลิตมีไม่เพียงพอก็ต้องไป revise ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัว เอ็ม อาร์ พี สอง หรือ Closed Loop เอ็ม อาร์ พี นี่นะครับก็ยังมันก็ยังอยู่ในขอบเขตของตัวอะไรครับฝ่ายผลิตนั่นเองถูกไหมครับ จากการวางแผนความต้องการวัสดุมาสู่ manufacturing resource planning ถูกไหมครับเขาถึงเขาถึงใช้คำว่าเป็น manufacturing resource planning ก็คือการวางแผนอะไรครับ ความต้องการทรัพยากรนะครับของฝ่ายผลิตตรงนี้ก็คือกำลังการผลิตนั่นเองถูกไหมครับเพื่อจะตรวจสอบตรงนี้ นะครับถัดจาก เอ็ม อาร์ พี สอง ก็มาวางแผนเลยครับเนี่ยขยายแนวคิดมาสู่ อี อาร์ พี ตรงนี้ถูกไหมครับจากที่อยู่ฝ่ายผลิตตรงนี้นะครับขยายมาสู่อะไรครับ ความต้องการของทุกแผนกนะครับหรือทั้งองค์กรเลยนะครับตามชื่อของมันถูกไหมครับ Enterprise Resource ถูกไหมครับ ไอตัว เอ็ม อาร์ พี สองแค่ Manufacturing Resource ถูกไหมครับ ถ้าเป็น อี อาร์ พี นะครับ Enterprise Resource Planning ถูกไหมครับเป็นการวางแผนความต้องการวัสดุของทั้งองค์กรนะครับนะครับเพราะนั้นไอตัวแผน เอ็ม อาร์ พี อันนี้นะครับมันก็จะเชื่อมโยงจากฝ่ายผลิตนะครับจะวางแผน เอ็ม อาร์ พี อย่างนี้ถูกไหมครับตลาดว่าไงถูกไหมครับฝ่ายผลิตหรือฝ่ายเออฝ่ายนอกจากฝ่ายผลิตแล้วฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายตลาดหรือฝ่ายบัญชีฝ่ายอื่นว่าไงถูกไหมครับเป็นการเชื่อมโยงแผนทั้งหมด นะครับ อ่านะครับ ไอตัว อี อาร์ พี ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัว แผนหรือสารสนเทศตรงนี้นะครับ เหมือนกัน นะผมยกตัวอย่างนะครับ เอา อี อาร์ พี อย่างง่ายๆถูกไหมครับ รู้จักไอตัวคนขายผลไม้ดองไหมครับ นะครับ คนที่ขายผลไม้ดองนะครับที่เข็นมารถมาขายมีมังแก้วมีฝรั่งมีมังแก้วเออมีมีอะไรมีมะละกอมีมุ้งอะไรตรงนี้นะครับนะครับ <coughs> ไอคนคนนั้นนะครับถูกไหมครับตอนเช้า ต้องไปที่ตลาดไทย ไปหาผลไม้ ถูกไหมครับ นะครับก็ต้องวางแผน เอ็ม อาร์ พี ถูกไหมครับ นะครับว่าจะต้องไปจัดหาผลไม้อะไรบ้าง ไอตัวฝรั่งจะเอามากี่กิโลดีเพราะเอามามากเดี๋ยวไปขายไม่หมดถูกไหมครับ เอามะละกอมากี่กี่กิโลดีมาเอามาเอาเอาอ่ามีสับปะรดนะกี่กิโลดีนะครับอาจจัดหามาให้เกิดการพอเพียงได้อย่าให้มันขาด นะครับเสร็จแล้วไปครับ ไอ จะรู้งั้นได้ว่าจะต้องซื้อกี่โลถูกไหมครับก็ต้องรู้เนื่องจากไอ้ไอ้ ไอ้คนเข็นรถนะครับนอกจากเขาทำการฝ่ายผลิตนะผลิตคือจัดหาไอ้ตัวตัวตัวสินค้าตรงนี้นะครับเขาก็ต้องทำการเข็นมาขายถูกไหมครับทำหน้าที่ตลาดด้วยถูกไหม เขาก็จะรู้ครับวันหนึ่งต้องไปขายที่ไหนบ้าง นะครับขายแต่ละจุดแต่ละจุดไหมครับมีลูกค้ามากน้อยขนาดไหนไอ้จุดนี้จะขายได้ ได้ได้กี่กิโลจะขายได้ตรงนี้มากน้อยขนาดไหนถูกไหมครับจะกะของได้ถูก นะครับในขณะเดียวกันไอ้คนเข็นนะครับ ก็ทำหน้าที่ฝ่ายการเงินด้วยถูกไหม เพราะคุณไปซื้อวัตถุดิบเป็นไงครับ ต้องใช้เงิน ต้องรู้ครับว่า จะต้องพกเงินไปเท่าไหร่ถูกไหมครับ นะครับเพื่อจะไปซื้อวัตถุดิบถูกไหมครับแล้วก็จะได้ขายมาได้ได้เท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่บวกลบเสร็จเพราะจะให้เห็นได้ว่าไอ้คนเข็นฝรั่งดองเนี่ยนะครับ นะครับ ทำหน้าที่ฝ่ายตลาด ทำหน้าที่ฝ่ายผลิต ทำหน้าที่ฝ่ายการเงินเอาสามสามหน้าที่นี้พอก่อนถูกไหมครับ นะครับการที่เขาทำหน้าที่อย่างนี้ถูกไหมครับเขาก็จะมีข้อมูลของแต่ละฝ่ายถูกไหมครับรวมศูนย์อยู่ที่ตัวเขาเอง นะครับเขาจะตัดสินใจได้หมดเลยครับว่าจะซื้อของ เท่าไหร่มากน้อยขนาดไหน นะครับจะต้องไปขายที่จุดไหนบ้างนะครับวันวันนึงต้องใช้เงินเท่าไหร่จะต้องมีกำไรเท่าไหร่นะครับ จะไปเที่ยวนะครับมีเงินพอไหมเงินทุนพอไหมนะครับการตัดสินใจนี้ได้ไหมครับข้อมูลต้องถึงกันหมด ถูกไหมครับ แต่ในองค์กรใหญ่ๆนะครับ ข้อมูลไม่ได้รวมศูนย์แบบนี้ครับ นะครับ ไอ้เนื่องจากไอ้พ่อค้าผลไม้ดองเนี่ยนะครับต่อมาไปครับมันขายได้มากขึ้นทำคนเดียวไม่ไหวถูกไหมครับตั้งเป็นบริษัทพอตั้งเป็นบริษัทแล้วก็ตั้งเป็นแผนกใช่ไหมแผนกผลิต แผนกการตลาดแผนกการเงินผลิตก็จะรู้มีเฉพาะข้อมูลของฝ่ายฝ่ายผลิตเท่านั้นตลาดก็จะรู้ข้อมูลของฝ่ายตลาดเท่านั้นถูกไหมครับว่าขายของอะไรได้มากน้อยขนาดไหนถูกไหมครับลูกค้าเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้างไอ้การเงินก็จะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับเงินทองหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น silo management ถูกไหมครับมันแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายก็จะต้องมีอะไรครับ มีเฉพาะข้อมูลของตัวเอง พอไอ้บริษัทแห่งนี้ไปครับจะตัดสินใจขยายโรงงาน นะครับจะขยายดีไหมโรงงานจะขนาดเท่าไหร่ไปครับก็ต้องเรียกระดมพลหมดเลยถูกไหมครับไอ้คนที่อยู่ข้างบนสุดตัดสินใจไม่ได้ เพราะไม่มีข้อมูล นะครับขยายลงไปแล้วจะขายได้เปล่าต้องไปถามตลาดไหนผู้จัดการฝ่ายตลาดได้รายงานมาสินะครับ นะครับจะขยายแล้วไปครับ จะขยายโรงงานเงินมีพอไหมผู้จัดการการเงินมาคุยหน่อยสิ ไหมครับ นะครับการผลิตว่าไงถูกไหมครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตอนนี้นะครับทำไหวไม่ไหว เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ มันตัดสินใจลำบากเพราะข้อมูลมันแยกไปเป็นส่วนส่วนส่วนตรงนี้นะครับ และ Enterprise Resource Planning หมายความว่าไงนะครับก็มีการรวมส่วนของข้อมูล แต่การรวมส่วนตัวนี้นะครับ เนื่องจากองค์กรธุรกิจมันใหญ่แล้วถูกไหมครับ มันไม่เหมือนกับไอ้ไอ้ตัว พ่อค้าเข็นเข็นผลไม้ตัวนี้นะครับนั่นก็นั่นก็เป็นตัวอย่างของ เอ็ม อาร์ พี อย่างง่ายๆถูกไหมครับ พอเป็นองค์กรใหญ่ๆถูกไหมครับก็ต้องเริ่มใช้คอมพิวเตอร์แล้ว นะครับใช้ระบบสารสนเทศที่เป็นแบบคอมพิวเตอร์นะครับทำอย่างไรที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจาก ทุกฝ่ายทุกแผนกที่เป็นแบบแบบเดิมที่เป็น Silo Management เอาข้อมูลของฝ่ายตลาดมาเอาข้อมูลของฝ่ายผลิตมาเอาข้อมูลของฝ่ายการเงินเอาข้อมูลของฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี มาเอาข้อมูลแต่ละฝ่ายมาไปครับไอ้ผู้บริหารได้กดปึ๊กเดียวไปไงครับเห็นข้อมูลทุกองค์กรของของทุกหน่วยในองค์กรหมดเลย ได้ตัดสินใจได้ถูกนั่นแหละครับนั่นคือที่มาที่ไปของตัว Enterprise Resource Planning ถูกไหมครับ นะครับเป็นระบบสารสนเทศที่ช่วยในการตัดสินใจเป็นสารสนเทศที่รวบรวม ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรของแต่ละแผนกแต่ละแผนกถูกไหมครับไว้เพื่อการตัดสินใจนั่นเองถูกไหมครับเราก็จะแบ่งเป็นโมดูลโมดูลโมดูลถูกไหมครับ นะครับก็จะมีของบริษัทที่ทำอย่างเช่นพวก Oracle พวก เอส เอ พี พวกนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนะครับไอ้ Enterprise Resource Planning นะครับมันก็สืบเนื่องมาจากไอ้ตัว เอ็ม อาร์ พี นั่นเองนะครับไอ้ตัว เอ็ม อาร์ พี นะครับมันจำกัดอยู่ที่เฉพาะฝ่ายผลิตถูกไหมครับ แค่วางกำหนดการเกี่ยวกับไอ้ตัวของนั่นเองถูกไหมครับวัสดุรายการไหนต้องการเมื่อไหร่ ต่อมาก็ขยายแนวคิดต่อยอดมาเป็น เอ็ม อาร์ พี สอง ถูกไหมครับ อ้าว พอวางแผนกับต้องการวัสดุเสร็จดูซิกำลังการผลิตมีเพียงพอไหม เช็คซิวางแผนแบบนี้ถูกไหมครับวางแผนผลิตแบบนี้กำลังการผลิตมีเพียงพอไหมแต่มีเพียงพอก็โอเคมีไม่เพียงพอก็เป็นไงครับ ก็มันต้องมาปรับแผนนะครับ เอ็ม อาร์ พี สอง หรือ Closed Loop เอ็ม อาร์ พี นั่นเองถูกไหมครับก็ขยายไปครอบคลุมทรัพยากรของทั้งหน่วยการผลิตนั่นเอง นะครับจากนั้นก็ต่อยอดมาสู่ เอ็ม อาร์ พี ต่อโทษต่อยอดมาสู่ อี อาร์ พี ตัวนี้นะครับเป็น Enterprise Resource Planning นะครับก็รวบรวมไปครับทรัพยากรของทั้งทุกหน่วยในองค์กรนี้เพื่อการตัดสินใจนะครับมาเป็นทอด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 แบบนี้ นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะแบ่งเป็นซอฟต์แวร์ของแต่ละแผนกแผนกนะครับแผนก Finance แผนก Marketing แผนก เอช อาร์ แผนกนะครับที่เรียกเป็นโมดูลโมดูลเนี่ยนะครับ แต่ละโมดูลก็ไปครับรวบรวมข้อมูลของแต่ละแผนกนะครับแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันนะครับในระบบ อี อาร์ พี ตรงนี้ นะครับ เอาล่ะ เอาล่ะนะครับ วันนี้ มีข้อคำถามอะไรไหมครับ นะครับ เชิญถามได้ครับวันนี้มีเวลาเหลือเฟืออะไรนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายในวันนี้ถูกไหมครับก็คือ โฟกัสจุดใหญ่ก็คือเรื่องของ เอ็ม อาร์ พี ถูกไหมครับ ซึ่งกว่าจะวางแผน เอ็ม อาร์ พี ได้ถูกไหมครับระดับบนสุดนะครับเป็น Master Plan ก็คือตัว Aggregate Plan จาก Aggregate Plan แล้วก็แยกแยะออกมาเป็นตารางการผลิตหลัก พอได้ตารางการผลิตหลักไปครับก็จะเป็นจุดตั้งต้นของการวางแผน เอ็ม อาร์ พี นะครับที่เราเรียนกันในวันนี้นะครับรายละเอียดก็ทราบแล้วถูกไหมครับ จากแนวความคิด เอ็ม อาร์ พี ที่ก็ต่อยอดออกมาเป็นอะไรครับ เอ็ม อาร์ พี สอง Manufacturing Resource Plan นะครับแล้วก็ต่อยอดอีกทีนะครับเป็น อี อาร์ พี ตรงนี้นะครับ เอาครับ มีข้อคำถามอะไรไหมครับเชิญถามได้ตรงไหนต้องการที่จะ ให้อธิบายใหม่ไหม นะครับตรงไหนตามไม่ทันมีไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีข้อคำถามผมก็ขอยุติบรรยายสำหรับชั่วโมงนี้ไว้เพียงแค่นี้ถูกไหมครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็จะมาพูดถึงไอ้ตัวแผนอีกอีกระดับหนึ่งครับถัดจาก เอ็ม อาร์ พี ออกไปครับเป็นการวางตารางการผลิตหรือ schedule นะครับว่ามันมีวิธีการยังไงหรือมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ในการวางแผนเกี่ยวกับตารางการผลิตตรงนี้นะครับ เอาละครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ